พี่เกลลี่มาเที่ยวบ้านดีไซน์นะคะ พี่เกลลี่จะมาทำอะไรคะ
มาดูแมว
รีบใหญ่เลยมาดูแมว มาดูลูกแมวนะคะ ลูกน้องดังโง่นะคะ ทุกคน เข้าไปดูดีดีไซน์ เฮ้ยทุกคน แมวหาย หายทั้งแม่หายทั้งลูกเลย ไม่เหลือสักตัวเลยเหรอ ช่วยกันหา ทุกคนดังโง่พึ่งคลอดลูกได้ประมาณกี่วันนะดีไซน์น้องคลอดได้กี่วันสามวัน วันนี้วันที่ห้าเนาะ เพิ่งคลอดได้สามวันนะทุกคน คือเราทำกรงให้น้องอยู่เนาะ แล้วใครมาเปิดกรงอะ
สายไหมช่วย
สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห นี่นะคะ ทุกคนวันนี้นะพี่เกลลี่มาเที่ยวบ้านดีไซน์นะคะ พี่เกลลี่จะมาทำอะไรคะ
มาดูแมว
รีบใหญ่เลยมาดูแมว มาดูลูกแมวนะคะ ลูกน้องดังโง่นะคะ ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าน้องจะให้ดูหรือเปล่านะ เพราะว่าน้องห่วงลูกมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องอยู่ตรงไหนนะคะป่ะ เราทำกรงให้น้องอยู่ในห้องนี้นะคะ ทุกคน ไหนดูดิ น้องเลี้ยงลูกไหม
อ้าว
เฮ้ย ดีไซน์ใครเปิดกรง
เอา
เฮ้ย มีไหมน้องมีไหม
อ้าว
เฮ้ย หายหมดทั้งแม่ทั้งลูก
เข้าไปดู
เข้าไปดูดิดีไซน์ เฮ้ยทุกคน แมวหาย หายทั้งแม่หายทั้งลูกเลย ไม่เหลือสักตัวเลยเหรอ
นี่ไง
หาย ไม่ใช่ เฮ้ยดีไซน์ตามหาสิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อเช้าเราได้ปิดประตูห้องนี้ไว้ไหมลูก
ไม่
อ้าว ลองหาในห้องนี้ก่อน ลองหาในห้องนี้ก่อน
แล้วลูกหายไปไหนอ่ะ
หายไปหมดเลยทั้งแม่ทั้งลูก
เอาดี
เอาจริงๆ ช่วยกันหา ทุกคน ดังโง่พึ่งคลอดลูกได้ประมาณกี่วันนะดีไซน์น้องคลอดได้กี่วันสามวัน วันนี้วันที่ห้าเนาะ เพิ่งคลอดได้สามวันนะทุกคน คือเราทำกรงให้น้องอยู่เนาะ แล้วใครมาเปิดกรงอะ
สายไหมช่วยหาดิ
เร็วช่วยกันหา ตามซอกตามมุมตามมันเนี่ยมีไหน มีไหม คือปกติอะน้องจะมาชอบนอนอยู่ใต้นี้ดังโง่อะมีไหมลูกดูดิ
ลูกเอา
ผ้าม่าน
มือถือเปิดไฟฉายสิ
ผ้าม่านมีเปล่า พี่เกลดูหน่อย
เฮ้ย
ฮะ
อยู่นี่ อยู่นี่
จริงเหรอ
จริง
ไหน
นี่
ขอดูหน่อย เฮ้ย นางงอ น้อง เฮ้ย ครบไหมดีไซน์นับดิห้าตัวครบไหมลูก เอาลูกมาไว้ตรงนี้ได้ไง
แบกลูกมาหมดเลยเหรอ
ใช่ โอ้โห เอามาไว้ตรงมุมห้องตรงผ้าม่านนะคะทุกคน
ทำไมแบกมาอย่างเงี้ย
เขาจะคาบ แม่แมวเขาจะคาบ คาบตรงหนังคออะ คาบตรงคอตรงหนังคอออกมา ดีไซน์นับซิครบไหมลูกห้าตัวครบไหมคะ
สามสี่ห้าหก
อ๋อ น้องทำอะไรอยู่
กินได้นอน
นอนกินนมเหรอ นี่ไง อ๋อหลับไม่ได้กินนม
มดขึ้น
มดขึ้นอะไร
มดขึ้นอาหาร
อ๋อมดขึ้นถ้วยอาหารเปียก
หนูอยากอยู่ในนี้อ่ะ จริง
<laughs> เนี่ย เนี่ยแบบคือทำไว้อย่างดีเลยนะทุกคนดูดิ อันนี้กรงคุณแม่ดังโงกก็จะแบบว่าเป็นกรงมันมีสี่ชั้นเนาะนี่เนาะ แล้วเราก็เอาอันเนี้ยมาต่อเข้ากับกรงดังโงอีกทีนึงนะ ให้ลูกเขาอยู่เนี่ย ปูแผ่นกันเปื้อนปูอะไรอย่างดี ปรากฏว่าเขาไม่อยู่ทุกคน เขาไปอยู่มุมผ้าม่านตรงนู้น รกก็รก เปื้อนก็เปื้อนใช่ไหม
มีฝุ่นด้วยนะ
ใช่ดิ ทำ
เป็น
เอาออกมาเถอะ
ไงอ่ะ
เป็นขน
ไม่ได้หรอก ถ้าเราเอาเขาออกมาเดี๋ยวเขาก็ คาบลูกเข้าไปอีกอะถ้าเขาคาบไปแล้วแบบเนี้ย แล้วถ้าเราไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาจะคาบลูกหนี อยากเห็นหน้าดีไซน์ ขอมาดูหน้าสักตัวได้ไหม
ไม่มีถุง
เฮ้ยเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
นี่เราไม่มี
ลูกเอาเอาเปียกเอาเปียกล่อดังหัวก่อนค่ะ ภารกิจดูหน้าลูกแมวนะทุกคน <laughs> ภารกิจดูหน้าลูกแมว พี่เกลลี่อยากเห็นลูกแมวนะ เราต้องล่อแม่แมวเขาออกมาก่อนนะใช่ไหมคะพี่เกล
ใช่
ไม่คะ มาวันนี้มาเดี๋ยวแม่ป้อนให้ค่ะ มาเอาเปียกมานี่ มาโง่มามากินเปียกลูกมา
ก็ บอกมานี่
โง่มาอะลูกอะ มา ไปเข้าไปเอาเลย ดังโง่กินเปียก จับดีๆนะลูก เอามาคนละตัวก็ได้ อ่ะพี่เกลนั่งรอข้างนอกให้ดีไซน์ส่งให้ มันจะมีสีส้มสองตัว สีเทาสองตัว แล้วก็สีดำหนึ่งตัวนะคนดำน้ำตาลน้ำตาล อ่ะนั่งลงมานี่ เฮ้ยเขาได้ยินเสียงลูกเขาร้องแล้วอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงเขาได้ยินเสียงลูกเขาแล้ว <laughs> นี่นะคะ ทุกคนตรงพี่เกลจับตัวสีส้ม นี่ดีไซน์มาอีกตัวหนึ่งแล้ว สีเทา
มันยังไม่ลืมตาเลย
ยังเพิ่งเกิดได้สามวันไปลืมตาเลยล่ะไหนขอดูหน้าน้องหน่อยค่ะดีไซน์
อ้วนมาก เฮ้ยสะดือหลุดแล้ว
<laughs> นางงอ จ้า นางงอเลี้ยงลูกเก่ง
หลุดไวจัง
นี่
เออ
เพิ่งได้สามวันค่ะลูก
ชุบกัน ชุบกันมีผู้หญิงผู้ชายไหม
แม่กุ้งยังไม่ได้ดูเลยเพราะว่าดังโง่เขาห่วงลูก
ดูไม่เป็น
ใช่แล้วอีกอย่างมันยังดูยากอยู่ ลูกเขาร้องแล้วลูกเขาร้องแล้วเขามองแล้วเขามองแล้ว
ผู้ชายไหน อืม
ผู้หญิงผู้ชาย
อันนี้ผู้ชายอันนี้
อ่ะเดี๋ยวของเขาไปไว้เลยนะเปียกจะหมดแล้วนะเขาห่วง
อันนี้น่าจะผู้หญิงนะไม่มี
อ่ะคลิปนี้เราดูสองตัวนี้ก่อนละกันเนาะ เขาห่วงเปียกจะหมดแล้วเดี๋ยวไปไว้คืนเขาไม่งั้นเดี๋ยวเขาย้ายที่อีกลูกฮะแม่คุณแม่ดม เขาย้ายที่เราได้ไปตามหาอีกนะดีไซน์ อืมโอ้ยคุณแม่อย่ากัดมือแม่นะลูก โอ้ยโอ้ยงอเดี๋ยวแม่บีบให้
ทำไมตัวนั้นไม่ร้องเลย
ร้องไหนดูดิ มันหลับอยู่ปะน่ารัก <laughs> ดูหน้า
จริงทำไมไม่ร้องเลย
เออ เออมันไม่ร้องให้มันดม ให้มันดมดิ นั่นไง อ่ะร้องสิลูกร้องโชว์พี่สิลูก ร้องเสียงเบามาก
ตัวไหนเกิดก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องดมก่อนน้องทำจมูกฟุตฟิตฟุตฟิต ตัวนี้ร้องเบามากอะ สีส้มร้องดังมาก เขาบอกสีส้มตัวตึงไง ไปไปไว้ให้เขาไป นั่น แม่เขาบอกให้ไปเก็บแล้ว เอาไปเก็บเอาไปเก็บไงไง นี่ไงเอาเก็บให้แล้วค่ะคุณแม่ ไหนนี่สีอะไรคะ นี่สีอะไรคะ
ไม่สวยอ่ะ
นั่งลงนั่งลงขอดูหน่อยเร็วคุณแม่เขาจะกินหมดแล้ว นี่ อันนี้สีน้ำตาลครีม <laughs> หน้าเขาเป็นน่าจะสีน้ำตาลเนาะหน้ารอโต นี่เขาหลับอยู่นะ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยเขาไม่ร้องอธิษายไปเอาตัวอื่นมาดูเร็วมาเอาด้วยครบ
คอยังไม่แข็งเลยไม่ติดแล้วติดแล้ว
อีกสองตัว <laughs> ยังเขาเพิ่งเกิดได้สามวันไง คอยังไม่แข็ง
เอาตัวไหนอ่ะ
ตัวที่ยังไม่ได้ดูอะลูก
หนูไม่รู้อ่ะ
เอางั้นงั้นงั้นก็ไม่ต้องละ เพราะว่ามันจะมีสีเทาสองตัวสีส้มสองตัวแล้วก็มีตัวนี้นะทุกคน ที่จริงอ่ะเขาเกิดมาหกตัว แต่ว่าไม่สมบูรณ์ตัวหนึ่งเนาะ น้องที่ไม่สมบูรณ์ก็กลับดาวแมวไปแล้วนะ
นี่ตัวนี้น่ารัก
อ่ะ น่ารักไหม
แต่หนูอยากได้สีส้มมากกว่า
<laughs> แมวส้มตัวตึงนะ <laughs> ไปไปเก็บให้แม่เขาเดี๋ยวแม่เขาจะกินเสร็จแล้วค่ะ
เอาวางไว้กับเพื่อนมัน
เดี๋ยวแม่บีบให้ค่ะดังโงะดังโงะหมดแล้วลูก
นางโง่น่ารักกว่าลูกแมวอีก